ไมล์น้อยมากๆนะครับ แต่ของแต่งเยอะสุดๆด้วยนะครับ โอ้โห นานๆจะมาทีนะ คันนี้เป็นตัว Deluxe รุ่นท็อปของตัว h หนึ่ง นะครับ เลขไมล์แค่ สองหมื่น กว่ากิโลเพื่อนๆ เป็นปี สองพันสิบเก้า แท้นะ มีหลายคันใช่ไหมครับ คันนี้ซื้อไว้เพื่อเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดบางครั้งบางคราวเท่านั้นนะครับทำให้รถของเขาเนี่ยสภาพเนียบจริงๆนะครับ และออปชั่นไม่ธรรมดาข้างนอกข้างในเนี่ยของแต่ง วี พี จ๋าเลยนะครับ มาดูดีกว่านี่เริ่มจากประตูนะครับ อัปเกรดไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็บันไดนะครับ เลือกใช้เป็นตัวไฟฟ้าแบบนี้ขึ้นลงสะดวกสบายมากนะเบาะข้างในนี่ใหญ่ๆกว้างๆนะครับ เพราะอัปเกรดเป็นตัว วี พี มาแล้วนะครับเบาะเป็นทรงสไตล์เล้านะครับ หัวหมอนมิกกี้เมาส์ปรับไฟฟ้ามีรองน่องไฟฟ้าให้ด้วยแบบนี้ ผมว่ามันนั่งสบายมาก ไปเชียงใหม่ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็เพลิดเพลินทุกการเดินทาง และรางเป็นรางสไลด์นะครับ สามารถปรับได้ตามใจชอบด้วยแบบนี้นะครับ จะเลื่อนมาแค่ไหนก็ได้นะอ่ะเผื่อว่าอยากแชร์ข้างหลังนะครับ ให้ได้พื้นที่เยอะๆก็ทำได้ แต่ว่าคันนี้ในข้างหลังบอกเลยว่า ถึงนั่งแบบนี้ก็เยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเขาทำสไตล์เบาะ วี ไอ พี มาให้นะครับเดี๋ยวพาชมด้านหลังเลยดีกว่ามา นี่ฝาท้ายก็เป็นตัวไฟฟ้าอัปเกรดมาเรียบร้อยนะครับ ใช้งานง่าย ๆเลย ด้านท้ายอ่ะเผื่อบางทีเนี่ยถ้าเรานั่งแบบไม่ได้มีคนเยอะใช่ไหมครับ ไม่ต้องทุกของเยอะ ด้านหลังเนี่ยปรับตำแหน่งนี้นะครับผมว่านั่งสบายเลย หรือจะเป็นแบบนี้นี่ทำให้เราเนี่ยนั่งแบบขาไม่ชนน่ะมีความกว้างให้ประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบ เซนอ่าแต่ถ้าเผื่อว่าต้องการเดินทางไกลๆกระเป๋าเดินทางเยอะ ปรับได้เลยนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับทำให้เราแบบนั่งสบายของก็ไปได้หมดด้วยนะครับ การปิดก็ง่ายดายเนาะเพียงปลายที่สัมผัสเท่านี้นะครับ ชุดแต่งก็มีรอบคันมาให้ด้วยนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังแบบนี้นะครับ หล่อเรียบหรูนะครับเขาไม่แค่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ จอกลาง ดี วี ดี มาจากโรงงานเพราะเป็นตัว Deluxe ใช่ไหมครับ แอร์ออโต้ใช้งานง่ายๆแบบนี้ body ไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่มีชนเลยนะครับอ่ะมาฟังราคาดีกว่าจากป้ายแดงหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ วันนี้ผมขายอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่แต่แต่นะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ ให้ก่อนสงกรานต์นะ วันนี้นะครับลดส่วนลดไปเลย หนึ่งแสนบาทนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครซื้อและจองก่อนสงกรานต์นี้นะครับ ก็ได้ราคานี้เพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์เต็มนะ ออกรถเพียง หนึ่ง บาทนะครับ สภาพนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ ของแต่ง วี พี เต็มๆนะครับ เลขไมล์สองหมื่นกิโล ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย